สวัสดีครับ วันนี้เจอกับช่างแมวแล้วครับ วันนี้จะนำเสนอแนวทางแก้ปัญหากล่อง ดาวเทียมนะครับของ PSI HD นะครับ รับสัญญาณ KU แบน ไม่ได้นะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับของ HD นะครับ ก็กด ไปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมเนี่ย ครับประมาณนี้ครับ ช่างแมวก็จะกดตัว I ออกนะฮะตัว Info นะครับ กดเมนูนะครับ ไม่ค่อยชัดนะครับ เมนูรหัสผ่านนะครับ ศูนย์สี่ตัวนะครับศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับ อาจจะไม่ชัดบางบางตอนนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ แอล เอ็น บี นะครับเมื่อกี้ค่าเป็น ตั้งค่าเสาอากาศดูนะครับ เปลี่ยนค่าหัว แอล เอ็น บี ดูนะครับ สอง เค เปิด อ่ะเครื่องพอดีเมื่อกี้เครื่องเขา เปลี่ยนเป็นนี่นะครับ แอล เอ็น บี เมื่อกี้ เปลี่ยนค่าหัว แอล เอ็น บี เป็นหนึ่ง หนึ่งศูนย์หกศูนย์ศูนย์นะครับ ก็เลยรับสัญญาณอของ KU แบน ไม่ได้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ เครื่องก็ก็ยังใหม่นะครับ หรือว่าเป็นที่เวลา โอ ที เอ หรือเปล่าก็ไม่มั่นใจนะครับ ช่างแมวก็จะมาเปลี่ยนเป็น ค่าหัว แอล เอ็น บี นะครับเป็นหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ศูนย์นะครับ ตามนี้นะครับ ก็จะขึ้นสัญญาณให้นะครับ เซฟกดเมนูนะครับ เมนูออกเซฟนะครับ แล้วก็กด เมนูอีกทีครับ ก็จะสามารถรับชมภาพได้นะครับ รู้สึกจะเป็นบ่อยเหมือนกันนะครับอาการนี้ หลาย ครับ เดี๋ยวช่างแมวลองไล่ช่องดูนะครับ ของตัว เครื่อง พี ไอ เอามาใช้ดู จานเล็กนะครับ ครับก็จะมีปัญหาตัวนี้อยู่นะครับ ตอนนี้ ที่ช่างแมวประสบปัญหานะครับ โอเคครับ ช่างแมวขอจบแนวทางการตรวจเช็คกล่อง PSI HD นะครับรุ่นใหม่นะครับ รับภาพในระบบ KU แบน ไม่ได้นะครับ บางทีก็หายบางทีก็มาอะไรประมาณนี้ครับ หรือไม่ได้เลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นที่เวลา โอ ที เอ แล้วเป็นหรือเปล่า ก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ว่าแนวทางแก้ไขประมาณนี้นะครับ ก็ตั้งค่าหัวตามที่จานที่ติดตั้งไว้แล้วกันครับ ว่าใส่ค่าหัวอะไรมานะครับ ขอบคุณครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับแก่ประชาชนทั่วไปหรือช่างด้วยกัน หรือช่างมือใหม่อะไรประมาณนี้ครับ เป็นแนวทางนะครับ โอเคครับ